ไปต่อแล้วนะค่อยนะตาออด
มึงไป
ระเบิงตาออดหัวฟูพี่น้องตาออดหัวฟูเพื่อนเก่า
งานต่อกับ ฮัลโหล ฮัลโหล FC ทั้งหลายแหละ
เฮ็ดช่องให้ฝากย่างดีนะไปไม่ถึงฝั่ง นี่ล่ะกูปรับเก่าพากันไปอันยังก็ไปเอาไปแหลมพงเทพเนาะต่อ
เออไปแหลมพวงเทพเลย
แหลมฝนตก ไปแหลมพงเทพฝนตกค่ำ
ไปจนนาดำนาแหละ
โอ้ยไปหาถ่ายคลิปพากันไปหาหลินเนาะสมัยตะกี้เนาะ ตอนนั้นโควิดเบิดใหม่ๆเนาะ โควิดเศร้าใหม่ๆพ่อใหญ่เตอร์กลับบ้านแล้วข่อยกับเจ้าไปนั่นน่ะ
เออ เออแมนแมน
ยายน้อยย้ายหนีจากเฮาน่ะ
แต่ยังไม่ได้เปิดประเทศเต็มที่
เออแต่
แต่ยังไม่มีงาน
บัดนี้ยายน้อยล่ะยายน้อยและยายหนีจากเฮาน่ะที่แรกมาตำบักหุ่งสู้กันกินอยู่นี่เห็นบ่พ่อพ่อใหญ่เตอร์กลับแล้วเนาะ
เออยีน้อยมันใหญ่ไป
ไปสมุยใช่ยายน้อยยายไปเกาะสมุย
เกาะสมุย อ่า
<laughs> วันนี้เหลือเฮาสองคนพากันไปลุยไปแล้วพวกเทียมขี่มอเตอร์ไซค์กับตะวันนี่ล่ะตลอดตลอดเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าเราก็
มอเตอร์ไซค์กะมอเตอร์ไซค์กะห่างแล้วพี่น้อง
ตอนนี้มอไซค์ก็ห่างแล้วเราว่าไปไสก็ยากแล้วให้บังเป็นคนคล้องแล้วมอไซค์
มันต้องบ่ห่างดอกมันต้องเปลี่ยนอันนั้น
<laughs> คุณ เก่า
เปลี่ยนไอ้ไดสตาร์ท เฮ้ย ได้เปลี่ยนไดสตาร์ทพันกว่าบาท
แต่อย่างหัว อันนี้เพิ่นถือกันได้กับพ่อใหญ่เตอร์วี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 เด็กกันมาเห็นกันน่ะวีวียวนเบียร์เพิ่นมาถามกันนะ
<laughs>
พ่อใหญ่เตอร์
วันเบียร์วันคิด
วันเบียร์อยู่วันเบียร์อยู่วันคิดมันแต่วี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 ว่าจะมาเห็นกัน ถ้ามันเรามากับมื่นมือเฮือก็สอดดอกแล้วก็สิมาอยู่จังยั่งอยู่จุดนี้ล่ะอย่างนั้นก็เอ็มเฮาแล้วบ่เราอยู่อะ
ทีวีกัน ที่จะเสียออกได้หรอ
ไอ้บุญมาเอาแว่นตาพี่น้อง แว่นตาดำพุ่น ลืมไปแต่หลายมื้อแล้ว ก็เลยซื้อเบียร์ให้พ่อใหญ่ลากินขวดนึงเจ้าของก็ซื้อปลาทอดกับข้าวถุงนึงมานั่งกินอยู่นี่ล่ะ
อุ้ย
กินแล้วก็สิไปต่อสิไปไสสิไปหน้าหาด สิไปหาถ่ายคลิป แดดลมลมตกอากาศเย็นๆแล้วก็ขี่เวียนเข้าบ้าน บ่ให้น้องบัวยากนำดอกมื้อนี้ก็สิไปพักผ่อนเจ้าของ หลังจากที่ว่านี่ มาเสียเงิน2ต่อ3ต่อนี่บ่ ไปเฮ็ดตา1,000ไปทำตา1,000ไปเอาออกอีก800 <laughs> อยู่ว่ายาก็เสียเงิน1,800แต่อย่าขัวค่ะ ความสุขเนาะทุกคนเฮ็ดไปซื้อบิกินี่มาบัดนี้ก็จังสิใส่ก็สิกล้าใส่บ่บาดนี่หัดเอาแต่หีพี่น้องเอา หัดเอาแต่มุมหีกับหิมดากแหมบ่ได้เอาแก้มก้นแก้มดากเด้ <laughs> โอ้ยตายตาย
นี่บ่แล้วข่อยใส่บ่เป็นแล้วบัดนี้เอาแล้วงานเข้าแล้ว
ใส่มันเป็นยังไงเด่น
นี่เด้เป็นหัวสิบเลย้
หัวสิบโอ เขาเอามาให้ใส่ซั่นติ
เออ
ใส่จั่งใดบัดนี้เราต้องงัดออกก่อนตั่ว
เปลี่ยนหัวได้นะ ถ้าฟันมันบ่เสียเราเปลี่ยนหัวได้มันซึกตาบ่หัวลูกไหม
อาชีพของเราพี่น้อง บ่มีลูกมีเมียเดะ อยากได้ผัวก็บ่แม่นอยากได้เมียก็บ่เชิงจักสิเอาหยังก็เลยเบิ่งเพศเจ้าของบ่ออกก็เลยได้อยู่ผู้เดียว
เอาทั้งสอง
<laughs> มาโสกันเล่นว่า ผัวก็เคยเอาเมียก็เคยเอา โอ้ยเมียฝรั่งก็เคยได้ผัวฝรั่งก็เคยได้พะนะ
ยังไม่เคยเอาผัว
บัดนี้เอาไปเอามาจักสิเอาเพศใดบัดนี้ก็เลยบ่ตกลงเพศบ่ได้
ยังไม่เคยมีผัวเคยมีแต่เมีย
เคยมีแต่เมีย
อ่า
บัดนี้สิเอาผัวก็บ่เชิงสิเอาเมียก็บ่ใช่เด้อบัดนี้
คือไม่ต้องทำนี่
แต่ว่าเรามีอาชีพของเราล่ะวะตลกตลกกันไป
โอ้ยอย่าไปเสียเราเด้อพี่น้องเราก็เว้ามั่วตัวไปจั่งซั่นล่ะข้อยบ่เคยไปเอาผัวเดียวดอกข้อยบ่เคย ผู้ใดสิสมัครมาเป็นแฟนข้อยก็สมัครมาโลด ผู้หญิงนะครับผู้ชายไม่เอา
เขาบ่เอาเจ้าดอกเจ้าปล่อยโตโพดตะออด แล้วเบิ่งแหน่เฮ็ดหัวขูอยู่อยู่
โอ้โห หาได้ดีป่านนี้จะไปหาที่ไหน
นั่นอันไออันนั้นเพลงเจ้าเฮาร้องเล่นตะกี้ไปทางไหนวะ ข้อยเอาไม้มาไม้ลำโพงข้อยไม้เด้อเจ้าข้อยบ่มีเวลาได้ร้องโอ้ย
อันไหน เอาก็อยู่ในโทรศัพท์ดิ
ข้อยบ่อั่น ข้อยบ่มีเวลา
เอาก็อยู่ในแอปมันอยู่ในโทรศัพท์
อันบ่ที่อันเป็นไมโครโฟนที่เราใส่ headphone ใส่หูร้องนะ
บอมต้องใส่หูฟัง โอ้หูฟังมีตั้งสองหูโน่นก็จะขายต่อหูหนึ่งดูเอาไหม
นั่นนี่ เอามาเบิ่งดู
ขายแค่1,000
ข้อยสิร้องเป็นบ่โอ้ของข้อยก็มีแหม
ซื้อมาตั้ง 2,900
อ้าของข้อยก็มีของข้อยมันเป็นลำโพงในตัวเลยเป็นไมค์แหม
JBL
ของข้อยมันเป็นไมค์ธรรมดาแล้วมันก็ร้องได้สบายสบาย
ไหน
เจ้าซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาหยังหลายแท้ สิล่ะพี่น้องพากันมาเล่นนำกันแต่กี้นี่โอ้ตำบักหุ่ง ก่อนตำบักหุ่งซุมกันตั้งแต่ไหนแต่กี้ตำบักหุ่งซุมกันกินม่วนกับยายน้อย พวกยายน้อยพวกไอ้นั่นตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปเบิดแล้วล่ะพี่น้อง แยกย้ายกันไปหากินไผหากินมันล่ะ สมัยแต่กี้ยายบลก็อยู่กับพ่อใหญ่เตอเนาะ พ่อใหญ่เตอกลับไปแล้วก็
อ้าว อันนี้ JBL รุ่น
อู้คือใหญ่แท้
เอามันดังมวนนี่ล่ะ อันนี้ซื้อมา 2,990 บาท
อันเป็นลำโพงติ
อันนี้ซื้อมา 5,200
โอ้ข้อยบ่ดอกของข่อยมันมีอยู่ของข่อยม่วนคือหยัง
อันนี้ซื้อมา 6,000 กว่า อันนี้ดังดีกว่าอันนั้นอีก แต่ไม่ขายอันนี้
เอามาลองดู เอามาลองดูซะล่ะต้องเอาโทรศัพท์เจ้าลอง
เจ้าสิเอา หูใดเอาหูนี้มันจังดังแฮง
หูใดดังน้ำโอ้หูใดดังม่วน
หูนี่กับเครื่องนี้มันดังมันแฮงมันแล้วแต่เครื่อง มันแล้วแต่เครื่องโทรศัพท์
ก็ต้องเอาเครื่องโทรศัพท์เจ้าเลยมันต้องเข้ากันเนาะ
เจ้าสิเอาเพลงหยังบอกมา มันบ่ได้ยินเสียงเพลงนี่จะได้ยินเสียงเจ้าเด้
เอามาไม่ดนตรีตี
ก็มีดนตรีอะไรอยู่ในนี่
ก็ต้องได้ยินเสียงดนตรีตัวเจ้าก็สิร้องไปเป็นติ
เออเอาลองแล้วพระเจ้าฟังโลด <laughs>
เอาร้องให้ฟังยังไง
เอาเพลงอะไร
มักว่ารุ่นน้อง
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
มันต้องเชื่อมบลูทูธตัวนี้บ่
ไม่ต้องแล้วก็
เอาบ่ต้องยังไงฮะเนี่ยเขาสิร้องเป็นนะเนี่ย
เอามาเปิดบลูทูธก่อน
เย้ยบ่ต้องเปิดบลูทูธตัวเนาะเจ้าก็สั่งว่า บัดนี้เขาบ่ได้ยินดนตรีนำข่อยมีแต่ข่อยได้ยินผู้เดียว
มันก็สิดังอ้อมๆอยู่นี่หั่นล่ะ
บ่แม่นอัน คนอื่นน่ะนะ
เอาคนอื่นเขาเจ้าก็ถ้ามันดังมันดังออกอยู่เพราะว่าหูมันบ่กระชับแล้วมันโดนมันหลายปีแล้วสิ10 ปีแล้ว
โอ้ บัดนี้ข่อยเห็นเนื้อเพลงบ่บัดนี้
แต่ว่า อันนั้นมันราคาแพงมันดังดี
บัดนี้ข่อยเห็นเนื้อเพลงบ่บัดนี้
บ่เฒ่าไปเขาแล้ว เห็นเราสิเปิดให้
เอามา เอามา โอ้ ขอลองเทียดอกเพลง ข้านร้อง
เอาเบ้ารุ่นน้องติ
อันนี้มันของซาร์ดเบส อันนี้เจ้าพวกฝรั่งล่ะมันถือไปนอนเล่นน้ำชายหาด
โอ้นี้แพง
นั่นแหละเอาไปนอนเล่นน้ำชายหาดเสี
แต่ถูกกว่าไอ้นั้น
ยงมันถุ่มดีเด้อเสียงเบสมันแน่นดีตุบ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  โอ้ย ยังบ่ได้ไปหาเพื่อนหลายๆบ่อนอยู่ ตะกี้อยู่นำกันคงม่วนเด้เนาะ ไอ้น้อยไปเฮ็ดงานมาติเดี๋ยวนี้ กลับขึ้นมาพากันมาเช่าห้องอยู่ไสกับพ่อใหญ่
นั่น
นาในบ่แม่นแถวเก่าพุ่นติ
ข้างซุปเปอร์ชิปข้างซุปเปอร์ชิป
น่ะบ่อนเก่าคันข้างซุปเปอร์จิโอ้บ่แม่น
บ่คนละหม้อง
ข้างซุปเปอร์ซิปคนละบ่อนนั่นมันข้างแมคโคร ก่อนเราอยู่ข้างแมคโครอยู่ของเจวุฒ
ได้ยินเสียงดนตรีบ่ ได้ยินเสียงดนตรียัง
ขึ้นมาแล้วค่ะมัน เรามันอัดได้บ่นี่
ฮะ
มันอัดได้บ่นี่ มันอัดได้บ่
ก็อัดใส่ในเครื่องนี่แล้ว
ข้อยก็ได้ยินผู้เดียวข่อยแล้วน่ะ
เอาเจ้าก็ร้องไปติ
บอกกล้าบอกไผ หัวใจมักบ้ารุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไป เว้านำจากคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยาง สิพ่อมีหวังในบ่ รุ่นน้องกะจังมันรอใจน้อหักเกินคิดแดง อยากเบาออกไป เผยใจว่าหักน้องแหงก็ติดที่ตรงตำแหน่งอยู่หูคอเว้าบอกเลย ยานเด้ ยานตีเบื้อยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าเขา ยันเจอคำเมาเปรียบไป ขึ้นงานนานนม มาสมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั่นมองแล้วเย้ย ว่าเท่าบ่อยู่สมมาเท่า ก็ใจมันหัก สิหักจะจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ้ยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ คันแม่ใจแน่นแต่เก่า ไอ้โชคเข้าข้างสาวเท่าแต่แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องในแม่
เอ้ย <laughs> ลูกข้อ <laughs> ลูกข้อคือเด็ดแท้
มันบ่มีผู้ใดได้ยินน้ำข่อยดอก
โอ้เจ้าก็
ดนตรีน่ะ
แล้วเดี๋ยวจะส่งให้
เจ้าก็ได้ยินข่อยในดอก
เจ้าก็ไปโพสต์เอาที่ล่ะ โอ้ย
ยานเด้ ยานตีเบื้อยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าเขา ยันเจอคำเมาเปรียบไป ขึ้นคานนานนม มาสมกันดอกเอ้ยเอ้ยย่านน้องนั่นมองเลยเอ้ย ว่าเท่าบ่อยู่สมมาเท่า ก็ใจมันหัก เสียหักแต่จังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ้ยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ คันแม่ใจแน่นแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างสาวเท่าแต่แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องในแม่
ฟังดูก่อนฟังดูก่อน
แล้วมันอัดตรงไหนวะ
มันอัดเองเดี๋ยวค่อยกดอัดฟังดูก่อนว่ามันเพราะหรือเปล่า ว่ามันผ่านไหม
ตาออด ตาออดจะหูบ่ว่ามันอัดแล้วแต่ว่าเสียงมันน่ะ พัดลมเข้า
ก็อัดไม่ตัวก็ร้องไม่เลย
นี่แต่เราบอกเพราะว่านี่มันจะตรงกับพัดลมพอดีโอ๊ย
ก็แม่นหรอเนาะเออลืมบอก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้วือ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 เขาว่ามันเสียงเครื่องบิน สิเราพี่น้องกันมาหากันนะ
อ่ะร้องใหม่
ลอง
ไปลองทางคุณพูน
โอ้ยข่อยก็เมื่อยตัว ข่อยก็อยากให้หมู่ข่อยได้ยินนำข่อยคือบ่ได้ยินว่าเสียงดนตรีมันบ่ออก
แล้วก็ไปโพสต์เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งตัว
ใช่ไหมอ่ะ ไม่ได้ เออซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวข่อยสิไปตัดไปทะเลอยู่